ไปไป โอ้รถล้อมาแล้วครับ เบิ่งรถล้อครับมื้อนี้ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งครับ บ่ว่าจะเป็นทางเพจแล้วก็ทางด้าน YouTube ครับ พามาเบิ่งรถล้อ จักหลอดละไฟบัดนี้ <laughs> โอ้ ยอดเลย <laughs> สุดยอดสุดยอด รถล้อครับ มื้อนี้ เดี๋ยวถามไอ้ไส้เพิ่นก่อน จากแรกไงคันนี่
24ครับ
โอ้24ตัวนี้ สุดยอดเลยอะ <laughs> ใกล้แล้วไปมันคัน
โอ้โหกันครับไอ้ ไม่ได้ไปเรียนดินบ่ครับมื้อนี้
เอาไป ฮะ
ไม่ได้เรียนบ่ครับ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยมัน เสียแก่บอกมาซอยแต่มื้อเช้ามันจะได้มานะครับ <laughs> มันจะได้มาซอยละ <laughs> อ๋อ พลัง240แรงครับ น่าจะเป็น JO8 ครับ คันนี้ พลัง240แรงครับคันนี้ สุดยอดครับ ใส่ราวไฟจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้ โอ้งามอีหลีครับเบิ่งมุมใดก็งาม <laughs> สุดยอดเลย อยากได้คือเพิ่นเด้เห็นได้ที่ใดคือเพิ่น <laughs> พลัง240แรง จัดไปเต็มกล้องครับ เอาลีดหลังให้พร้อม ย่านดินตกครับ โอ้ แต่งสิ่งแต่งสวย แถบบ่ได้เหยียบคันเร่งครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไว้นะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ